มีคนถามว่าแข่งจีโป้กับพิมพ์อยู่หรือเปล่า ทุกคนคะ
ใคร ใคร
หนูหน้าอย่างหนูนะ โอ้โห ถ้า ชีวิตนี้เหลือโป้แค่คนเดียว ก็ตายดีกว่า <laughs> เราเป็นเพื่อนกันได้ แต่ว่า มากกว่านั้นอย่าเลย เนาะ เป็นน้องได้ โป้เป็นน้องได้ ขอกอดกอดหน่อยได้ไหมกอดกอด โอเค
กอดใกล้ตาจังเลย
<laughs> มาขอนแก่นครั้งที่สองแล้วไม่ใช่เหรอ เราเคยมาขอนแก่นด้วยเหรอ
เราไม่เคยแต่คนอื่นเคย
อืม จีบ แชมซูจีบแชมซูง่ายกว่า
ทำคือ
แชมซูชอบคิดว่าหนูจะไปแบบว่าคุกคามแชมซูหรือเปล่า <laughs> หนูเป็นคนจะบอกว่าแบบหนูก็ไม่ใช่คนดีขนาดนั้น <laughs> คือถ้าเทียบกันในรุ่นเดียวกันเนี่ย ตัวหนูเองก็จะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ กระด้างและหยาบคาย <laughs> โอ๊ย มีคนแอบแบล็กเมย์ ใช่ กระด้างและหยาบคาย แล้วก็ทะลึ่งตึงตังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเล่นกับเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันน่ะ คนที่เล่นได้โดยไม่เขินนะเป็นพิมพ์เป็นพันอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเขาก็จะเก็ตกัน แล้วก็จะแบบอะไรอย่างงี้ แต่ว่าพอเป็นแบบเป็นเล่นกับแชมพู หรือว่าเล่นกับเด็กๆ เช่นฟ้าใส หรือว่าเคียร่าปุ๊บเราก็จะเขินๆ แต่ช่วงนี้เคียร่าก็ top form นะฮะ แล้วก็ทะลึ่งตึงตังพอสมควร เล่นมุกอะไรอย่างงี้กับแชมพูก็จะรู้สึกแบบ ว้ายคุกคามแชมซูหรือเปล่า แชมซูแชมซูอะ น้องพิมพ์เคยเผาว่าลาตินเป็นคนสายตาน่ากลัวค่ะ ต้องแบบเป็นหน้าตอนที่แบบอู้เล่นมุกเล่นมุกเล่นมุกแล้วแบบเล่นมุกทะลึ่งแล้วคน get อะแล้วแบบ
อืม
<laughs> คนหนูก็ไม่ใช่คนดีขนาดนั้น ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ใครว่าลาตินเป็นคนดี เสียงพี่บอยฮิสคาราโอเกะโอ้ยหนูอยากเจอเขามากเลย หนูชอบ หนูอยากไปรายการเขา ไก่วันนั้นกินได้ไหมไก่ไลฟ์อันตรายอะนะ ได้ค่ะ กินได้อร่อยดี เจอกันข้างหน้า
อืม
<laughs> พอดีมันเด้งขึ้นมาก็เลยอ่าน <laughs> ลาติน ship เรื่องไหนใน CGM บ้างลาติน ship ลาตินออค่ะ แบบว่าลาติน with ทุกคน แต่ว่าลาตินเป็นโพไซอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ออไม่ได้
ลาตินออแล้ว ก็ slash <laughs> slash ว่ายกเว้น
No I don't like you. Except
พิมพ์ ยกเว้นปีโป้ อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้
หนูก็พิมพ์ all นะทุกคน except Latin เจเจ
<laughs> เจเจด้วย ไม่เอาเจเจด้วย ไม่เอา
feel แบบพูดถึ เจเจนึกถึงอันนี้เลยอะโอนิจังโอไฮโอโอไฮโอนิจังแล้วก็แบบ
โอ้ย
เบ่งกล้าม
จี้จี้จี้มาจี้มา ถ้าพิมตินกับตินโป้บังเกิดขึ้นบนโลกนี้เมื่อไหร่นะคะทุกคนมันถึง วันที่โลกนี้จะหยุดหมุนน่ะ
จุดจบ
ดวงอาทิตย์ระเบิดอะไรเงี้ยทุกคน ต้องไปแล้วปะ
ไหนก็ได้
ไปแล้วทุกคนก็แค่ เนี่ย
มาเล่าประสบการณ์
ใช่เดี๋ยวต้องไปกินข้าวที่หัวหินแล้ว
ใช่ต้องเดินทางเป็น